ออคาหมดสวนคาสวนนี้ใต้ขนอสวนปันลายคาสวนปันวันนี้มันนอดขนอตั้นหมดเลยก็มาสวนว่านคานอู่ดโตนี่โตค่าฮู้โตฮู้สองโตด,ดีสองโตคาเอาคาแถวเนื้อขนอมาเดือสอนต่ามว่าให้ได้จับมือ <c oughs> ก้าไก่ขึ้นได้จับไก่มือไก่หน้าไก่ขึ้นจับตาไนมือไก่ไน้ก้าไก่ขึ้นยากไก่ ซาดหนังแกงแกนยากสี่ไก่สีตัดกทสองวาแฟเตโอไก่สีโตมือไก่หนไก่สีโตมาตำนามาจัดที่สองตำนาจูมาจู้ห่าไก่ขึ้นยากขึ้นไฮมาจูไฮมือไก่หนไก่สีโตมาจูไฮกะไก่ขึ้ืนเน่าจำไก่ไก่ขึ้นยากไก่ PM Jamie, ไอเสือมายกจำเมไก่เมมาจำนามาไก่เม่มาข้าไข่ขึ้นยากไข่ไก่เมมาไข่มือไก่หนไก่เมมาไข่มาจูมือไก่หนไก่สีโตมาจูใไฮไก่เมมาไข่มือไก่หน่ไก่สีโตมาจู้ไฮ ไก่เมมาไข่ออกคาดังกล้ำขานอกมือไก่ในไก่สีโตมาจู่ไขไก่เมมาไข่ออกคามาส่งค้ายาก็อยากยาไปลืมบันเลน,นแห้งกันเทช่แช่ก๊กกล้ำสองกล้มเฮิร์บีนอ่อนแรกเขาเลยหันกันจ้าหน่ำนำขานอกผู้โตมี่สองาาตัวขานออดีตแอร์ข่าหนังกันขานอกออกคาท่านเหมือนเราก็มาซอนนั่นขานอกยาก็อยากยาไปลืมเต็มล่าเร่าอย่มาจูนเตอวิดีโอในขานอ้อยากก็อ่า ต้องเริ่ปองใจคอลเริ่ปองใจนะโทษตาเข้ามาถามหรือว่าโทษเข้ามาถามแตวิดีโอในกรณีคานาอ่ครับอย่าก,ก็อย่าไปลืมติดตามเว่งได้แต่เครียดคานาอ่ครับสหงค่า